เอ๊ะ ลองนึกดูสิ ตูบเคยซนวิ่งไล่หางตัวเองซะจนติดกับแบบว่าปิดประตูตัวเองไว้ทั้งวัน ไม่ยอมออกมา เพราะกลัวโดนเจ้าของดุ เหมือนรัฐบาลอเมริกาตอนนี้เลยนะ ปิดตัวเองเพราะเถียงกันเรื่องเงินช่วยเหลือสุขภาพประชาชน แล้วก็งอแงไม่ยอมคุยกันให้จบ วันนี้เข้าวันที่ 22 แล้วนะ วันสองวันอาจจะขำ แต่ยาวขนาดนี้เริ่มน่าเป็นห่วงแล้วล่ะ ฝูงชนออกมาเดินขบวนใหญ่โต โบกป้าย No Kings หน้าสภา บอกว่าอย่าปล่อยให้ใครเป็นกษัตริย์คนเดียวเด็ดขาด มันชวนให้นึกถึงตอนตูบฟังเรื่องเล่าจากชาวบ้านข้างวัดสมัยเด็กๆ ที่เล่าเรื่องพวกผู้นำเถียงกันจนบ้านเมืองวุ่นวาย และสุดท้ายใครละที่เดือดร้อน ใช่แล้วประชาชนนี่แหละ คุณล่ะ เคยเจอแบบนี้บ้างไหม เวลาเพื่อนเถียงกันจนปิดกลุ่มแชทไปเลย วันนี้ตูบจะเล่าให้ฟังแบบละเอียดยิบว่ามันเริ่มยังไง กระทบอะไรบ้าง และอนาคตจะเป็นไงต่อ เดี๋ยวเล่าต่อ รอฟังหน่อยสิ อย่าปิดหูปิดตาเชียว สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ตูบขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Toob News ข่าวเด็ดๆ แบบหมาแสบเล่าให้ฟัง วันนี้ตูบตื่นเต้นเป็นพิเศษเลยนะ เพราะข่าวนี้มันชวนให้ตูบต้องวิ่งวนไปวนมาเหมือนไล่หางตัวเองอีกแล้ว รัฐบาลอเมริกาปิดตัวเองมานาน 22 วันเข้าไปแล้ว ประชาชนเดือดร้อน ลูกจ้างรัฐบาลไม่มีเงินเดือน บริการสาธารณะสะดุด แล้วยังมีประท้วงใหญ่ No Kings ที่เรียกร้องให้หยุดการปกครองแบบเผด็จการอีก ตูบที่เคยเป็นหมาน้อยข้างวัด ชอบฟังชาวบ้านเมาส์เรื่องการเมืองแบบนี้ มันทำให้ตูบอยากเป็นนักข่าวจริงจังขึ้นอีกนิดหนึ่ง วันนี้เราจะขุดลึกกันแบบไม่ยั้ง เริ่มจากที่มาที่ไป ไปจนกระทบเศรษฐกิจโลก และก็คาดการณ์อนาคตว่ามันจะจบยังไง ท่านผู้ชมบางคนคงเคยสงสัยใช่ไหม ว่าทำไมด้ากกอย่างอเมริกาถึงเถียงกันจนปิดบ้านปิดเมืองแบบนี้ งั้นมาฟังตูบเล่ากันเถอะ รับรองสนุกชิวๆแต่มีสาระเหมือนเพื่อนหมาแสบมาอัปเดตเรื่องรอบตัวให้ฟัง ไปกันเลย โอ้โห ก่อนอื่นตูบขอเล่าที่มาของเรื่องนี้ให้ฟังแบบชัดๆเลยนะ มันเริ่มจากวันที่ 1 ตุลาคม 2568 ที่สภาคองเกรสเถียงกันเรื่องงบประมาณปีใหม่ แล้วก็ติดขัดที่ประเด็นช่วยเหลือค่ารักษาพยาบาลภายใต้กฎหมายโอบามาแคร์หรือที่เรียกกันว่าช่วยคนจนเข้าถึงหมอได้ถูกๆ นั่นแหละ พรรคริพับลิกันนำโดยประธานสภาผู้แทนราษฎรไมค์จอห์นสันอยากตัดงบส่วนนี้เพราะบอกว่ามันแพงเกินไป ต้องสร้างฉันทามติใหม่ แต่พรรคเดโมแครตในวุฒิสภาบอกว่าไม่เอาด้วยเด็ดขาด เพราะมันจะกระทบคนนับล้านที่พึ่งพามันอยู่ สุดท้ายสภาล่างผ่านร่างกฎหมายชั่วคราว หรือ CR ไป แต่สภาบนโหวตไม่ผ่าน 54 ต่อ 46 เสียงครั้งที่ 12 แล้วนะ แล้วประธานาธิบดีทรัมป์ก็ไม่ยอมเจรจาโดยตรง บอกว่าต้องรอให้อีกฝ่ายเปลี่ยนท่าทีก่อน แล้วยังมีเรื่องดราม่าอีกเช่น สวเจฟ เมอร์คลีย์พรรคเดโมแครต ปราศรัยยาวนานหลายชั่วโมงบนพื้นวุฒิสภา จนเกือบจะลมเพราะขาดน้ำตั้งแต่วันจันทร์ เขาบอกว่ามันน่าขยะแขยงที่เจ้าหน้าที่รัฐสภาและตำรวจรัฐสภาต้องทำงานโดยไม่มีเงินเดือน ตูบฟังแล้วขนลุกเลยนะ เหมือนตอนตูบหิวข้าวแต่เจ้าของลืมให้กิน วิ่งวนไปวนมา แต่ไม่มีอะไรเข้าปาก แต่เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งเบื่อ ตูบยังไม่เล่าจบหรอก รอฟังส่วนที่กระทบจริง ๆ หน่อยสิ มันจะทำให้ท่านผู้ชมอึ้งเลยละ จากตรงนี้ตูบว่ามันชวนให้นึกถึงประวัติศาสตร์เก่าๆของอเมริกานะ ที่เคยปิดรัฐบาลแบบนี้หลายรอบ แต่ครั้งนี้มันพิเศษเพราะยาวเป็นอันดับ2ของประวัติศาสตร์แล้ว เกิน 21 วันสมัยประธานาธิบดีคลินตันในปี 2539 ไปแล้ว และใกล้เคียงกับครั้งยาวที่สุด 35 วัน สมัยทรัมป์ชุดแรกปี 2561 ถึง 2562 ที่เถียงกันเรื่องกำแพงชายแดนกับเม็กซิโก ตามข้อมูลจาก Brookings Institution ตั้งแต่ปี 2521 มีช่องว่างงบประมาณถึง 14 ครั้ง ส่วนใหญ่สั้นๆ แค่ไม่กี่วัน แต่ทุกครั้งมันเกิดจากพรรคสองพรรคเถียงกันเรื่องค่าใช้จ่ายใหญ่ อย่างสวัสดิการหรือความมั่นคง ปี 2535 ถึง 2536 เกิด 2 รอบรวม 36 วัน เพราะคลินตันกับริพับลิกันตกลงเรื่องลดขนาดรัฐไม่ได้ สุดท้ายประชาชนเดือดร้อน สวนสาธารณะปิด ลูกจ้างรัฐบาลลาออกไปทำงานเอกชนเยอะ ตูบคิดดูสิ ถ้าตูบเป็นเจ้าหน้าที่รัฐ แล้วต้องหยุดงานแบบไม่มีเงินเดือน มันคงเหมือนตอนตูบขุดดินหาสมบัติ แต่เจอแต่โคลนเปื้อนตัว และยังโดนดุอีก แต่ครั้งนี้ต่างตรงที่ทรัมป์ใช้มันเป็นเครื่องมือกดดันเรื่องต่างประเทศด้วย เช่นสั่ง sanction น้ำมันรัสเซีย 2 บริษัทใหญ่ เพื่อบีบให้หยุดสงครามยูเครน แล้วยังยกเลิกประชุมกับปูติน เพราะรู้สึกไม่ถูกต้อง นายกรัฐมนตรีอังกฤษเคียร์สตาร์เมอร์บอกว่า ดีใจที่อเมริกาเข้าร่วม sanction เรา แต่เนโตสมาร์ครัตว่าเตือนว่าต้องกดดันต่อเนื่อง มันทำให้ตูบสงสัยนะ ว่าปิดรัฐบาลในบ้านตัวเอง แล้วเอาไปเล่นเกมโลกได้ยังไง หลายหลายท่านคงเคยเห็นในข่าวเก่าๆว่าปิดแบบนี้กระทบอะไรบ้าง แต่ครั้งนี้ตูบจะขุดลึกกว่านั้น เดี๋ยวเล่าต่อ รอฟังหน่อยสิ ว่าลูกจ้างรัฐเดือดร้อนยังไง ลองนึกภาพตามตูบหน่อยสิ ลูกจ้างรัฐบาลอเมริกานับแสนต้องทำงานโดยไม่มีเงินเดือน อย่างเจ้าหน้าที่ FAA หรือการบินกลาง มีช่องว่างบุคลากรถึง 196 คนตั้งแต่ปิดมา เพิ่มขึ้น4เท่าจากปีที่แล้ว ส่งผลให้เที่ยวบินหลาช้า 30-45 นาทีที่สนามบินฮิวสตันฮับบี้ ดีทรอยต์ ชิคาโกโอแฮร์ และวอชิงตันดีซี บางครั้งนักบินต้องบินช้าลงเพื่อความปลอดภัย ตูบฟังแล้วขนหัวเรียกเลยนะ เหมือนตอนตูบวิ่งเล่นแต่สะดุดหางตัวเอง ล้มกลิ้งไปกลิ้งมา แล้วยังมีRep. Elect อาเดลิตากริชชาวา ที่ยังไม่ได้สาบานเข้ารับตำแหน่งเพราะจอห์นสันใช้เป็นเหยื่อกดดันงบ เธอมีทีมงาน 16 คน แต่ช่วยประชาชนไม่เต็มที่ บอกว่ามันแค่พิธีการ แล้วทำไมฉันถึงเซ็นไฟล์เอปสตีนไม่ได้ มันชวนให้ขำแบบหน้าตายเลยนะ ตูบคิดว่าถ้าตูบเป็นนักการเมือง คงซนจนเซ็นเอกสารผิดไปแล้ว แต่จริง ๆ มันน่าเศร้า ลูกจ้างรัฐต้องพึ่งธนาคารอาหาร อย่างที่Senator เมอร์คลีย์ขอบคุณทีมงานที่ช่วยเขาปราศรัยยาวนานโดยไม่มีเงินเดือน
ตาม Federal News Network บอกว่า ปิดยาวแบบนี้กระทบลูกจ้างไม่ใช่แค่เงิน แต่รวมถึงสุขภาพจิตด้วย หลายคนลาออกไปหางานใหม่ บางคนต้องกู้เงิน
ดอกสูง ตูบเคยมีเพื่อนหมาที่เจ้าของลืมให้กิน ก็ต้องไปขุดถังขยะกินแทน มันอึดอัดชะมัด แล้วท่านผู้ชมล่ะ ถ้าเงินเดือนหายไปกระทันหัน จะทำยังไง ลองคิดดูสิ เดี๋ยวตูบเล่าต่อว่ามันกระทบเศรษฐกิจใหญ่แค่ไหน ยังไม่จบเลยนะ จากลูกจ้างเดียวๆ มาดูภาพใหญ่กันบ้าง ตูบขุดข้อมูลจาก JP Morgan พบว่าปิดรัฐบาลแบบนี้ ลด GDP อเมริกา 0.1 ถึง 0.2%ต่อสัปดาห์ ถ้ายาวถึงเดือน เศรษฐกิจเสียหายหลายพันล้านดอลลาร์หนี้สาธารณะทะลุ 38 ล้านล้านดอลลาร์แล้วนะ จาก CBS News บอกว่า ปิดทำให้สัญญาธุรกิจหยุดชะงัก ผู้รับเหมาก่อสร้างรัฐบาลตกงาน ผู้บริโภคลดใช้จ่ายเพราะกลัวอนาคต Oxford Economics คำนวณว่า ถ้าปิดทั้งปี GDP หด 1-2%เลยทีเดียว แล้วยังทำให้เฟดตัดดอกเบี้ยยากขึ้น เพราะข้อมูลเศรษฐกิจอย่างอัตราว่างงานหรือยอดขายปลีกหยุดอัปเดตตั้งแต่ตุลาคม จาก CNN วิเคราะห์ว่า ปิดแบบนี้เคยเกิด 15 ครั้งตั้งแต่ปี 2523 แต่ครั้งนี้พิเศษเพราะทรัมป์ผูกกับนโยบายต่างประเทศ เช่น หยุดเงินช่วยโคลอมเบียเรื่องยาเสพติด ประธานาธิบดีกุสตาโว เปโตร บอกทรัมป์ว่า คุณหยาบคายและไม่รู้เรื่องโคลอมเบีย ลองอ่าน 100 Years of Solitude สิ มันชวนยิ้มแบบ ironic เลยนะ ตูบคิดว่าถ้าตูบเถียงกับเพื่อนหมาเรื่องแบ่งกระดูกไก่ คงจบด้วยไล่กัดกัน แต่ที่นี่มันกระทบโลก ตาม Investopedia บอกว่า ปิดยาวทำให้ตลาดหุ้นผันผวน ผู้ลงทุนกลัว recession แล้วประชาชนทั่วไปล่ะ ลดใช้จ่าย ส่งผลให้ร้านค้าร้านอาหารเดือดร้อน โดยเฉพาะในวอชิงตันดีซีที่พึ่งพาการท่องเที่ยวรัฐบาล ตูบเคยไปสำรวจย่านใหม่ๆ แล้วเจอร้านปิดเพราะเศรษฐกิจไม่ดี มันเศร้าจริง ๆ แต่เดี๋ยวตูบเล่าต่อ รอฟังหน่อยว่าผู้เชี่ยวชาญว่ายังไง ตูบขุดความเห็นผู้เชี่ยวชาญมาถึง 5 คนเลยนะ เพื่อให้ท่านผู้ชมเห็นภาพชัดๆ ก่อนอื่น มาร์ค รัตเต้ เลขาธิการนาโตบอกว่า ทรัมป์เป็นคนเดียวที่เปิดช่องคุยกับปูติน แต่ต้องกดดันต่อเนื่อง เขาชมทรัมป์ที่sanction รัสเซีย แต่เตือนว่าปิดรัฐบาลแบบนี้กระทบความมั่นคงโลก จากการสัมภาษณ์ใน Oval Office ที่ทรัมป์แสดงภาพ ballroom ใหม่ของทำเนียบขาว ราคา 300 ล้านดอลลาร์ แล้วมาโก รูบิโอ รัฐมนตรีต่างประเทศบอกว่า เราเปิดประชุมกับมอสโกได้เสมอ แต่sanction วันนี้คือเวลาที่ทรัมป์ตัดสินใจทำ เขา optimistic เรื่องหยุดยิงอิสราเอลฮามาส แต่ยอมรับว่าปิดรัฐบาลทำให้ทหารอเมริกันเครียด เพราะเงินเดือนล่าช้าจากอัลจาซีรา ต่อมาเออร์ซูลาวอนเดอร์เลเยนประธาน EU ชม sanction ว่า ขอบคุณที่อเมริกาเข้าร่วม แม้รัสเซียไม่จริงใจกับสันติภาพยูเครน แต่เตือนว่าปิดรัฐบาลกระทบการค้าส่งออก EU ที่พึ่งพาน้ำมันรัสเซีย จาก DW แล้วโอกาสตีฟานิชินาทูตยูเครนบอกว่า นี่คือการกระทำแรกของรัฐบาลทรัมป์ชุดนี้ต่อรัสเซีย เธอหวังว่าจะนำไปสู่การหยุดยิง แต่กังวลว่าปิดรัฐบาลทำให้ช่วยเหลือยูเครนช้าลง จาก CNN สุดท้าย JD Vance รองประธานาธิบดีบอกว่า optimistic มากเรื่องหยุดยิงอิสราเอลฮามาส แม้ fragile แต่ยอมรับว่าปิดกระทบ FAA และบริการฉุกเฉิน จาก NYT พวกนี้เห็นตรงกันว่า ปิดรัฐบาลไม่ใช่แค่ปัญหาภายใน แต่ลามไปโลก ตู่ฟังแล้วคิดนะ ถ้าตู่เป็นผู้นำคงซนเรียกทุกฝ่ายมานั่งกินกระดูกไก่ด้วยกันซะแล้ว แต่เดี๋ยวตูบเล่าต่อ รอฟังหน่อย ว่าภาพใหญ่ local regional global เป็นยังไง มาดูภาพใหญ่แบบ macro กันบ้าง ตูบจะเล่าแบบชั้นๆ เริ่มจาก local ในอเมริกาเอง ลูกจ้างรัฐในวอชิงตันดีซีและรัฐใหญ่ ๆ อย่างแคลิฟอร์เนีย เท็กซัส ต้องหยุดงานหรือทำงานฟรี สวนสาธารณะปิด ขยะค้างเต็มเยลโลสโตน จากวอชิงตันเอ็กซ์ a มิเนอร์บอกว่า ปิดกระทบระบบนิเวศ สัตว์ป่าต้องปรับตัวเพราะนักท่องเที่ยวหาย ผู้ประกอบการท้องถิ่นเสียรายได้วันละล้านดอลลาร์ ตูบเคยเล่นกับเพื่อนหมาในสวนสาธารณะ ถ้าปิดแบบนี้คงเหงาตาย แล้ว regional ล่ะ ในอเมริกาเหนือแคนาดาและเม็กซิโกเดือดร้อนเพราะการค้า
ชายแดนชะงัก สินค้าอาหารนำเข้าจากเม็กซิโกอาจแพงขึ้นจาก NCSL รายงานว่าปิดกระทบงบรัฐส่วนกลางที่แบ่งให้รัฐ กระทบ Medicaid และช่วยเหลือภัยพิบัติ แล้ว global มันลามไปไกลเลยนะ sanction น้ำมันรัสเซียทำให้ราคาน้ำมันโลกผันผวน ตาม UNODC โคลอมเบียผลิตโคเคน 2 ใน 3 ของโลก แล้วทรัมป์หยุดเงินช่วยทำให้เปโตรขู่ฟ้องศาลอเมริกา มันกระทบสงครามยาเสพติดแปซิฟิก ที่ทรัมป์สั่งโจมตีเรือลักลอบ 8 ครั้งแล้ว บอกว่าช่วยชีวิตอเมริกัน 25,000 คนต่อลำ จากอัลจาซีราแล้ว Sustainable Future ล่ะ ตูบเช็คมา Relevance ประมาณ 25%จาก Word in Black บอกว่าการวิจัยมะเร็งและอัลไซเมอร์หยุดชะงัก EPA ตรวจสิ่งแวดล้อมไม่ได้ ส่วนชาติมีขยะค้างกระทบสัตว์ป่า ถ้ายาวไปถึงปีหน้าอาจชะลอ Net Zero Emissions ของอเมริกา แต่ตูบคิดว่าถ้าปิดสั้นๆ มันแค่สะดุดไม่ใช่จบ ตูบเคยเก็บขยะในสวนตอนฝึก Sustainability ถ้าทุกคนช่วยกัน มันแก้ได้นะ แต่เดี๋ยวตูบเล่าต่อ รอฟังอนาคตในสิ อนาคต 12-18 เดือนข้างหน้า ตูบคาดการณ์จาก expert ว่ามีทางเลือก 6 แบบนะ ทางเลือกแรก ถ้าทรัมป์ใช้ leverage sanction รัสเซียกดดันเดมส์ให้ยอมตัดโอบามาแคร์ชั่วคราว สภาคองเกรสอาจผ่าน CR ใหม่ภายในฮาโลวีน GDP เสียหายแค่ 0.5%แต่ประชาชนโกรธเดมส์เพิ่มจาก Rasmussen Poll 51%อนุมัติปิดต่อเพราะอยากลดค่าใช้จ่าย ทางเลือก 2 ถ้าเมอร์กลีและเดมส์ใช้ marathon speech กดดัน GOP ให้เจรจา จอห์นสันอาจยอมสาบานกริจาว่า แล้วผ่านงบ ACA เต็ม สุดท้ายปิดจบเดือนพฤศจิกายน แต่หนี้พุ่งอีก 1 ล้านล้านจาก CBO Estimate ทางเลือก 3 ถ้าประท้วง No Kings ลุกลามใหญ่โตแบบล้านคน ตาม MSNBC รายงานว่ามันใหญ่ที่สุด Anti President แล้วทรัมป์อาจเรียก summit กับเดมส์ที่ทำเนียบขาว จบปิดเร็วแต่sanction รัสเซียล้มเหลว สงครามยูเครนยืดเยื้อ ทางเลือก 4 ถ้าเฟดตัดดอกเบี้ยชดเชย GDP หด แต่ตลาดหุ้นตก เพราะข้อมูลเศรษฐกิจขาดจาก CNN ทางเลือก 5 ถ้าศาลตัดสินคดีกริจาว่าว่าจอห์นสันผิดกฎหมาย สภาล่างวุ่นวาย GOP แตกแยก ปิดยาวถึงธันวาคม กระทบคริสต์มาสช้อปปิ้ง ลดยอดขายปลีก 10%ทางเลือก 6 ถ้าสันติภาพยูเครนสำเร็จจากสีจิ้นผิงช่วยทรัมป์ตามที่แวนส์ optimistic แล้วงบกลาโหมเพิ่ม ปิดจบเร็ว แต่ Sustainable ล้ม เพราะงบ Clean Energy ถูกตัดเพื่อ Military ตูบว่าทางเลือกไหนก็น่ากลัว แต่ถ้าทุกฝ่ายนั่งคุยกันแบบเพื่อน คงจบสวย ท่านผู้ชมคิดว่าอนาคตแบบไหนน่าจะเกิด เดี๋ยวตูบถามต่อ รอฟังหน่อยสิ เพื่อให้ท่านผู้ชมได้คิดตาม ตูบมีคำถามสะท้อน 10 ข้อนะ 1. ถ้าคุณเป็นลูกจ้างรัฐที่ไม่มีเงินเดือน จะยอมทำงานต่อหรือลาออก 2. การเถียงเรื่องโอบามาแคร์แบบนี้ ช่วยประชาชนจริงหรือแค่เล่นเกมการเมือง 3. ประท้วง No Kings ที่โบกธงไว้ใหญ่โต มันเปลี่ยนใจทรัมป์ได้ไหม 4. ถ้า GDP หด 0.2%ต่อสัปดาห์ คุณจะลดใช้จ่ายอะไรก่อน 5. Sanction รัสเซียช่วยหยุดสงครามยูเครน หรือแค่ทำให้ราคาน้ำมันแพง 6. ถ้าปิดยาวถึงปีหน้า สวนชาติแบบเยลโลสโตนจะกลายเป็นขยะล้นได้ยังไง 7. ผู้เชี่ยวชาญอย่างรุตเต้พูดถูกไหมที่บอกต้องกดดันปูตินต่อเนื่อง 8. ถ้าคุณเป็นเปโตรของโคลัมเบีย จะฟ้องทรัมป์ยังไงให้สหรัฐเสียหน้า 9. หนี้ 38 ล้านล้านดอลลาร์นี่ ใครต้องรับผิดชอบจริง ๆ 10. ใน 18 เดือนข้างหน้า อเมริกาจะแข็งแกร่งขึ้นหรืออ่อนแอลงจากปิดนี้ ลองตอบในใจดูซิ ตูบอยากรู้จริง ๆ แล้วเดี๋ยวตูบเล่าต่อ รอฟังสรุปหน่อยสิ สรุปแล้วนะท่านผู้ชม รัฐบาลอเมริกาปิดตัวเองมานาน 22 วัน เพราะเถียงงบโอบามาแคร์ และทรัมป์ใช้เลเวลเลจกดดัน แต่กระทบลูกจ้าง FAA ล่าช้า เศรษฐกิจหด GDP หนี้พุ่ง 38 ล้านล้าน แล้วลามไป sanction รัสเซีย โคลัมเบียเดือด ประท้วง No Kings โบกธงไว้ใหญ่โต ผู้เชี่ยวชาญอย่างรุตเต้ รูบิโอ ชมแต่เตือน ภาพใหญ่ Local รัฐเดือด Regional ชายแดนสะดุด Global น้ำมันแพง Sustainable Clean Energy หยุดชะงัก อนาคตมีทางเลือกจาก Compromise เร็วๆ ถึงยาวถึงปีหน้า แต่ตูบเชื่อว่าถ้าทุกฝ่ายนั่งคุยกันแบบชิวๆ มันต้องจบสวย ลองแชร์ไอเดียบน X ดูสิว่า คุณคิดยังไงกับข่าวนี้ ตูบรออ่านนะ ครั้งหนึ่ง ตูบเคยเป็นนักข่าวฝึกหัด รอข่าวจากเจ้าของแต่ปิดโทรศัพท์ซะงั้น สุดท้ายเรียนรู้ว่าการสื่อสารคือกุญแจสำคัญ วันนี้ตูหวังว่าข่าวนี้จะชวนให้ท่านผู้ชมคิด แล้วลงมือทำอะไรสักอย่าง เช่น สนับสนุนนโยบายที่ยั่งยืน หรือแค่ยิ้มให้เพื่อนที่เถียงกัน สวัสดีครับ